สวัสดีครับ พบกับคอร์สโปรแกรม Audacity กันนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นการสอน Fade in Fade out เสียงนะครับ ซึ่ง Fade in ก็คือจะทำให้เสียงนั้นจากเสียงที่เงียบนั้นค่อยๆ ดังขึ้น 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 จนอยู่ในระดับเสียงปกติครับ เหมือนกับเสียงตอนเริ่มต้นฉากนะครับ ที่จะค่อยๆ ดังขึ้น ดังขึ้น ดังขึ้นนะครับ ส่วน Fade out ก็คือจะเป็นการที่ทำให้เสียงจากดังปกตินั้นค่อยๆ เงียบลง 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 จนกระทั่งเงียบในที่สุดครับ ซึ่งเป็นเหมือนการปิดเสียงนั่นเองครับ สำหรับการ Fade in ก็จะทำดังนี้ครับ ก็ให้ใช้เมาส์คลุมในส่วนบริเวณที่ต้องการ Fade in นะครับ และทีนี้มาที่คำสั่ง Effect Fade in โอเคครับ เสียงจากที่สังเกตเมื่อกี้นะครับ ก็จะค่อยๆ ดังขึ้น ดังขึ้น ดังขึ้นนะครับ ดังนี้ครับ โอเคครับ และทีนี้ทำการ Fade Out ครับ ด้วยการลากคลุมบริเวณที่เราต้องการครับ และทีนี้มาที่คำสั่ง Effect Fade Out แล้วเสียงที่ได้ก็จะเป็นเสียงที่จากดังปกตินั้นค่อยๆ เบาลง เบาลง เบาลงจนเงียบครับ โอเคครับ เสียงที่ได้จากการ Fade in Fade Out ก็จะมีดังนี้ครับ และนี่คือการทำ Fade in Fade Out ของเสียงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ